เป็นตัวใหม่เพิ่งเข้ามานะครับคือเขาจะเป็นหนึ่งในสามเครื่องที่ได้เรื่อง ยู เอส เอฟ ดี เอ เรื่อง Fat Apoptosis ก็คือสลายไขมันถาวร ไม่ใช่แค่แบบเหมือนเราฉีดยาสลายไขมันแล้วทำให้เซลล์ไขมันมันแตก น้ำมันมันออกไปแต่เซลล์ไขมันยังอยู่ แต่เนี้ยคือมันหายทั้งเซลล์ คือตัวอื่นไม่ทำให้เซลล์ตายตัวอื่นทำแค่ให้เซลล์แตก
ละ อ่า
แตกเดี๋ยวพอสักพักเรากินเข้าไปมันก็เอาเก็บไขมันกลับเข้ามา
อ่า มันก็มันฟูใหม่อีกเออ
มันก็ฟูใหม่ เอาอย่างข้อดีของตัวนี้แล้วกันคือเร็ว เราวางอันนี้ลงไปเนี่ย สิบห้านาที
สิบห้านาที
บางบางบางเครื่องมันทำให้เปลี่ยนเร็วจริงแต่ว่ามันเดี๋ยวบางครั้งมีผิว burn ผิวไหม้แต่ตัวนี้จะไม่มี นะครับ ความลึกของโมโน อาร์ เอฟ อ่ะมันจะลงเท่าๆกับหน้าตัดแล้วก็ทำเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย จริงๆอ่ะไม่ได้ทำที่เหนียงอย่างเดียวนะทำที่หน้าก็ได้ด้วย ในเมืองนอกก็เริ่มใช้ทำ adapt ทำแก้ม
อ๋อ
แบบนะครับก็วนไปทำประมาณสิบห้านาที
ซึ่งอันนี้หมอเติ้ลเคยลองเองยังคะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะอุ่นๆ คือตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัวพวกสายความเย็นที่เรามันหนีบขึ้นมาบางครั้ง เราจะเจอปัญหาว่าพอใช้ไปเยอะพอคนบางคนไม่ได้มีไขมันเยอะแต่แบบมีแค่เนี้ยไขมันน้อยหนีบไม่พอทำไม่ได้
อืม
อ่ะแต่ทีเนี้ยมันก็
นี่มันแปลก
วางแปะลงไปได้เลย แล้วมันก็จะวัดอิมพีแดนซ์ให้เองว่ามันจะปล่อยเท่าไหร่ เรามีสาขาทั่วประเทศเนี่ย อันนี้รองรับความต้องการลูกค้านะครับตอนนี้เนี่ยtruSculpt เนี่ยมีที่ THE KLINIQUE ประมาณสิบประเทศ